ดูเอ่อ วันนี้ ปาร์ตี้ episode ตอนเมื่อวาน ซึ่งเมื่อวาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเล่น Elite Mode ไม่งั้นชีวิตคุณจะเปลี่ยน ดูโฆษณาตอนเริ่มเกมไม่ผิดใช่ไหม
ไม่หรอกมึง เดี๋ยวเว้นถ้าเขาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อะนะ
เนี่ยบริษัทใหญ่กำลังตีกันอยู่เห็นไหมตอนเนี้ย
มันคือดินน้ำมัน
บริษัทผลิตน้ำมันเหรอ
ไม่ คนน่ะเป็นดินน้ำมัน
<laughs> เดี๋ยวแล้วรีบๆจบจะได้ไปทำคอนเทนต์ต่อ จะเราถ่ายภาพหน้าปกเลยนะแค่ภาพหน้าปก เอาภาพเลย
ไม่ใช่แคปอันนี้อีกนะ
<laughs> แคปอะไรดี ภาพหน้าปกเป็นใครดี
ไม่มีใครได้ยินเสียงเราหรอกมั้ง
เพราะว่าถ้าถ้าเราแบบ ใช้ระบบตั้งอัตโนมัติใช่ไหมก่อน มันจะตั้งหน้าโฆษณา พอจากนั้นที่สิบสองเลยนะ ของสปิตตี้ เอ๊ะ เออ นั่นแหละ เอ๊ะ สปิตตี้มันชื่อตัวอะไร มันชื่อว่านิปตี้ใช่ไหมหรือมันชื่อ
อืม อือฮึ
แต่ที่ก่อนตั้งนะ โอ้โหโคตรใกล้เลย
อือฮึ
เชื่อเราหน่อยดีง่าย
ให้เราเรียกน้องโตก็ได้เพราะน้องแพรตาโต
น้องตุด
น้องโต
พี่โต
อุบาท
<laughs> พี่โตมาแล้ว นี่แน่ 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 ก็คือคลิปนี้จะจบมาที่น้องแพ้นะ เข้าใจไหม อืม เข้าใจไหม คลิปนี้จะจบมาที่น้องแพ้ ซึ่งน้องแพ้ตรงไหนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือเราผ่านแบบเก้าสิบเก้าไม่ได้ เลยต้องหาทำ เออ ชนะ หรือกด กด กดแล้วไง โอ้ ใช้ระเบิด ยักษ์ใหญ่ เพื่อระเบิดทุกอย่างให้หายไป สปิตตี้เวลตันแล้ว สะพันเลย สะพันบาท หนึ่งต้องดูโฆษณาเพื่อ ความอารมณ์เยอะและความอร่อย ถ้าก่อนเล่นจริงอะก่อนเล่นไปไหม ให้พ่อแม่คุณเล่นเถอะ ถ้าคุณจะเล่นอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเรานะแล้วมันมาเป็นแผ่นเราจะโยนมันลงถังขยะเลย
ทำไปละไม่ เราจะทำการใช้วิธีเกียร์หนึ่งก็คือการตัดหนอมาเลย
หรือว่าใช้ที่ดูดน็อต
ไม่ได้อะ มัน มันแน่นเกิน ต้องใช้
แน่นเกินไปเหรอ
ไขควงไฟฟ้า ไขควงไฟฟ้าแล้วก็ไขดูอันออก
แล้วก็
มันก็ทนไม่ไหวหยิบเลื่อยไม้ขึ้นมา
อือฮึ
แต่มันก็เป็น puzzle ที่ช่วยเราเลยทำการเก่งขึ้นโดยการใช้เลื่อยไม้เก่งขึ้น เขาจะว่าใช้เลื่อยไม้เก่งขึ้นไหม โอ้โห training หนึ่งร้อยล้านปีจะเสร็จ โหดูโฆษณาพายุน้ำแข็ง
หรือพูดเหมือนประชดตัวเองเลย
ดูโฆษณาสิบร้อยล้านสี่แสน ทัฟเฟิลอ๋อมาหาทัฟเฟิลเหรอ ดีสิถ้าหมามันเราหาทัฟเฟิลได้อะเราคงรวยแล้วแหละ
ค้นเจอแผนที่นำทางไปสู่บ้านเดฟเลย
โอ้ welcome welcome to hell โอ้
หืม
welcome to zombie เราหวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์เชื่อเราไม่ติดหรอก ถ้าเราร้องเองแล้วเสียอุบาทอะ
ไม่ติดหรอกถ้าเกิดมันไม่มีภาพ
แล้วเราอุบาทและต้องเสียต้องอุบาทเลยนะ เสียงนี้ดี YouTube ไม่ปลื้ม
ลองเหมือนคนเมาเหล้าแล้วเป็นหอบหืด
โอ้อุบาท ชิลเดนสักอย่างนี่แหละอ่านไม่ทัน สปิตี้ออกมา ชูโลงหน่อย
ทำไมน้องไม่ชื่อบิ๊กเฮด
บิ๊ก อุบาท ระหว่างที่น้องกำลังบอกกอนกับเราคนปะนี่คือน้องว่าไกลมากเลยใช่ไหมก่อนแต่เลทน้องถึงด่านเกือบห้าสิบอะ นี่ขนาดด่านเนี้ยถึงตอนนี้ถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ที่รู้คือไกลมาก เร็วหิวน้องหน่อยเออหิว
อืม อืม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 กำลังกินกับปลาทู
ปอเปี๊ยะ
ตบเรื่องอย่างปากเลย เขาพูดยังไงอ่ะ
โคโค่โคโคอร่อยมาก อือหิวเลือดให้เต็มอืมอืมคุณป่าร้องขอชีวิต ทำไมน้องเฮ้ยเราไม่คิดเลยเหรอเนี่ยเราไม่คิดว่าสนิปตี้จะไปได้ไกลขนาดนี้เนี่ยแล้วก็สปิตี้อ่ะจะไปได้ไกลขนาดไหน
มา
ในปาร์ตี้ episode
มีโอกาสถึงก่อสามไหม
น่าจะมีโอกาสแต่ไอ้ตัวนี้น่าจะมีโอกาสไปถึงแค่เจอป้าข้างบ้าน แล้วก็น่าจะแพ้เออ
นี่ เมื่อคืนซื้อขนมมากองเท่าภูเขาแต่กินหมดภายในวันเดียว
โอ้ my god นี่คุณนี่คุณไม่ใช่คนแล้วคุณคือชาวเดอร์
สรุปหิวแบบกินบ้านไปด้วยกินโลกไปเลย
โอ้นะโอ้ยลัมโบ้มา
หืม
ลัมโบ้
แลมโบพันห้าพันเหรอ
<laughs> ตูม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 กะปิอ้าวกะปิตาย เอากะปิเราเจอกันไม่ถึงสามนาทีจะตายแล้วเหรอ ตอนนี้คุณก็กำลังแซบแซบอีหลีกับ
หืม
เนี่ยเราต้องมาดูโฆษณาทุกรอบไปใช่ไหม
อือหือ
มองเห็นไหม กองทัพเงาอ๋อ
ทำไมถึงกองทัพของสาม
แปดพฤษภาคมนี้ เปิดเพจเปิดตัวอย่างการเดินทางรอบโลกอะไรวะ ลงทะเบียนล่วงหน้าสิบสองล้านครั้งเพื่อของดี
ดาวน์โหลดเถอะถือว่าผมขอร้อง
ไม่ลงทะเบียนเถอะถือผมขอร้องลงทะเบียนสิบสองล้านคนเลยนะ ถ้ามันติดว่าเกมนี้ก็ลงทะเบียนเหมือนกันเพราะเราลงทะเบียนทุกเกมที่เห็น ใช่ไหมล่ะ คือเกมที่ลงทะเบียนแล้วเราลงทะเบียนหมดเลยแต่แต่เราปรับแต่เราปรับให้มันไม่ต้องติดตั้งอัตโนมัตินะ
อือฮึ
เพราะว่าขี้เกียจเดี๋ยวพื้นที่เต็ม เพราะว่ามันได้ลงทะเบียน
พระแม่ธรณี
อ้าวมันเราเอาแลมโบ้วันนั่นอ่ะมันบังคับเหรอ มันบังคับแน่เลย เออ แล้วแต่เราไม่สิทธิ์แลมโบ้นะ เราจะไม่สิทธิ์แลมโบ้ไอ้เจ้ามันเปลี่ยนคอนเทนต์นะ
หืม
คอนเทนต์เปลี่ยนแต่งง มันบังคับให้เอาแลมโบ้มา แลมโบ้ภาคห้าพันด้วยแหละ
กะปิหรือเปล่า
ปกติอะไรมันบังคับให้เอามาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรออีกรอบนะ ถ้ามันเป็นเหมือนเดิมก็ ก็เดี๋ยวข้ามไปเลย โอ้อีกหกพันสามร้อยสี่สิบแปดล้านปีจะถึงแล้ว
เขาไม่ตั้งใจหรอมันเป็นอีเวนต์พิเศษอะ
เนี่ยด่านที่สิบห้าไม่ใช่อีเวนต์พิเศษนะ โอ้สี่พันบาท
I'm gonna put T N T over there for you guys. Oh! Uh. Dude, the forward smash is awesome to hit if you can like charge it up with like command block stuff. Ouch, ouch, ouch. Uh,
This, lit- this literally is the stick fight game.
เล่นอะไรกับมันน่ะ
<laughs> This is what they come from.
Yeah! Good parry?
Yeah.
Thanks, totally intentional. Hey!
ถามคนเดียว
Who's yellow?
เออพี่พี่บะหมี่ยังอัพไม่เสร็จเหรอเนี่ยพี่บะหมี่ล่าสุดอัพสองวันใช่ไหม ผ่านไปสองวันแล้วพี่บะหมี่อัพไม่เสร็จ เลย
Get out of here. Oh!
แท็บแท็บก็เล่นมันเล่นได้จริงก็อย่างก็ดีอย่างที่เขาบอกแหละ
เพราะยังไงก็เข้า Play Store อยู่ดี
ใช่ รู้ดีกว่า ในเกมนี้เคยเล่นละมันไม่ตรงปก เนี่ย Stickman Combat Craft War เนี่ย ในที่สุดเราก็อ่านชื่อไม่ออกสักที แต่ที่อ่านชื่อผิดมามากกว่าสามร้อยล้านปี นี่อีกสองชั่วโมงจะเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ รถตันแล้วมั้งเนี่ย อัพเนี่ย อันนี้เวลเก้าอัพอีกหนึ่งเวลเวลสิบ เห็นไหมอันนี้ลองเอาอีกรอบนะ อ๋อบังคับโอเคตัดสิบหกเลยนะ โอ้โหโอ้โหนี่นิฟตี้ตัวเดียวนะ โอ้ยเราไม่ชอบชื่อที่ก่อนซะให้เลย มันมันมันลอกลิขสิทธิ์มากเลย เหมือนคนเอาเหยื่อปลาไปให้ลิขสิทธิ์ดมอ่ะ
แล้วก็ตั้งชื่อแค่นี้แล้วเหรอว่าน้องตาโต
เออ น้องตาโตเลย
Big Eye
Big eye Big Big ass
อย่าลืมนะ
โอ้
เราต้องแย่งไอเดงด้วย ไม่ไม่ใช่ว่าจะทำแต่คอนเทนต์สูงกัน
เออ ไม่เมื่อไหร่เราจะแพ้ล่ะคนจะเห็นเราเล่นมาหลายร้อยด่าน อันนี้คือรู้สึกว่าน้องน่าจะผ่านได้ไกลแค่ไหน
เชื่อไหม ถ้าเกถ้าเกิดว่าเกมมันเป็นจริงน้องโดนเหยียบตายไปแล้วอะ จริงไหมหมี
อืมหิวหิวหิวเออ
ตกใจนึกว่าหล่นใส่คนป่าแล้วอยู่คนป่า ถ้าเป็นงั้นจะเป็นไงวะนะ
ปลาเก็บสมุนไพรเหรอ
ไม่คนป่าเป็นวีแกน
วีแกน คนปลาหัดเป็นวีแกนบ้างนะ เห็นไหมตัวนายซุปผอมเหมือนกับคนหนัง หนังหุ้มกระดูกแตกเออ
เหตุเกิดจากไม่กินผัก
อร่อย
อืม เวลมากนะแทะเก้าอี้ มีซ้อนกันเป็นชั้นเลย
เนี่ยว่าแต่ป้าข้างบ้านจะมาหลังนี้เนี่ยนี่อย่างเท่าไหร่เนี่ยก่อนสิบหกแล้วใช่ไหม สิบหกแล้วแหละ ดูหน่อย เดี๋ยวสปิตตี้จะตายเอาอืมเลือดเต็ม นี่ค่ะว่าอันนี้สปิตตี้ว่าตันนะ โหจบเกมด้วยความเร็วสามวินาที
มันเร็ว
คิดถ้าเราเอาเราลอง challenge พี่บะหมี่ด้วยแต่เอาไว้วันหลัง นี่จะตายแล้ว โอ้ระเบิดนิวเคลียร์ Piece the bomb to X X อ่านไม่ออกอ่านว่าอะไรวะ
ช่วยด้วยมีคนอ่านไม่ออก
มันมันน่าจะแปลว่า เออเอามา
เมซีดูช่างชวางโซเกง
เอามาใส่ใช่ไหมให้เรากดปุ่มเข้า Play Store
เปี้ยง
เพื่อคอนเทนต์เอาไหม
เปี้ยง
ไม่ใส่ใช่ไหม
เปี้ยง
อ๋อ
อืม
เราจะกดเข้าโฆษณา เนี่ยเราเกลียดการที่มันกดเข้า
กดไม่ติดตึงๆเมลอนแซนด์บ็อก
Play Store อะ มีรอนแบนบ็อก แบนบ็อกด้วยนะ ต่อไปอันสิบเจ็ดสปิตตี้ตัวเดียวนะ กับลูกบอลฮิว ซึ่งดูไร้ประโยชน์
ตอนนั้นเราเคยบอกว่า challenge หนึ่งอะใช้หินอย่างเดียวอะ
โอ้เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวลอง แต่ไม่แต่ไม่ใช่วันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยาวอีก
น่าเปิดเทอมก่อน
เทอมก็อาจเป็นเสาร์อาทิตย์แทน
เราก็ต้องมาเล่นไอเดนอีก
ยิปปี้
จะได้มาโชว์ skin
ยิปปี้ยัปป้ายิปปี้ยัปป้ากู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 นะฮะ
เชื่อไหม เราเราเอาไปถึงตันเลยไหม
เอาอะไร
เขาก็เหมือนว่าน้องอาจจะเอาอยู่ มั้ง
อันนี้น้องก็ตันแล้วนะ
If you gonna survive เปี้ยง
อืม โอ
เห็นไหม้ว่าโดนคนป่า
ยอดเยี่ยมเจริญพรนะญาติโยมมาคือไม่มันมันฮิวแต่มันฮิวได้แต่มันฮิวเบา เฮ้ยมันจะแพ้ด่านเนี้ยเฮ้ยอย่าแพ้นะด่านเนี้ยโอ้ยอย่าอย่าแพ้นะอย่าแพ้นะแพ้นะอย่าแพ้นะ
เออ ถามจริงน้องกลับเหรอนึกว่าน้องยกมือขึ้นเฉยๆแล้วทำ damage
อ้าว
อ่าเรียบร้อย
โอ้ไม่
น้องโดนไม้สังกะสีสนิมและไม้จิ้มฟัน
ไม่อย่าแพ้อย่าแพ้เขาสิ
อ่า
โอ้ไม่
โดโดนลุมละโดนลุมละเริ่มโดนลุมละ
ไม่ไม่น้องจะแพ้แล้วน้องจะแพ้แล้ว
ไม่ไหวแน่ๆ
กำลังเสริม
เชื่อไหมเป็นศพ
กำลังเสริม
เชื่อเราไหมเป็นศพ
กำลังเสริม อย่าแพ้ด่านนี้สิ
กดรัวๆสิมันจะได้ส่งมาเยอะ
อย่าแพ้ด่านนี้ อย่าแพ้ด่านนี้
ส่งมาแบบเหมือนอะไรนะ วงดุริยางค์อะ
อย่าแพ้ด่านนี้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 
ส่งมาแบบวงดุริยางค์
อย่าแพ้ด่านนี้สิอย่าแพ้เอา
อ่า
ไม่เรากดรัวๆอยู่มันเลยใช้ไม่ได้
มือผสมกัน
อืมอืมเดี๋ยว
ตัวก่อหายไปแล้ว
ไม่ไม่อย่าแพ้ด่านนี้อย่าแพ้ด่านนี้
เอ อเออ
ไม่เราจะไม่ยอม
ขบวนพาเหรดจะไม่ยอมแพ้
เราไม่ยอมแพ้สปิตตี้อย่ายอมแพ้เออตีมันเอออ้าวตัวกระตัวใหม่มา สู้มัน เราเรามันจะมาสู้ได้ อ่ะมันจะ ก็หิวหิว
โดนโหนกใคร โหนกตัวข้างหลังด้วย
สปิตตี้จะแพ้แล้
โดนไม้จิ้ม
ว
<laughs> โดนทั้งตะไคร้ไม้จิ้มฟันตายตายตายตีเขาไม่เข้าเลย
โอ้สปิตตี้อย่าแพ้ด่านนี้สิคลิปนี้จบแล้วสิบสองนาทีนะ จบแน่คลิปนี้ไข่แตกปุ๊บจบคลิป ไข่แตกปุ๊บจบคลิปเลยนะ ใจเย็น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น เราคุยกันได้เออเราคุยกันได้
เออ
เออเราคุยกันได้
คุยกันอีกทีในโลกหน้า
เราคุยกันได้ ไอ้ตีมันตีมันให้ตายตีมันให้ตายอีกนิดนึงมันจะตายแล้วเออ
เนี่ย
เออเอา
เริ่มเข้าใกล้ไข่ขึ้นเรื่อยๆละ
ตีมัน ตีมันตีมันตีมัน
เหลือเหลือสนิมผีอยู่
โอ้ย
อ่าเรียบร้อยอ่า
โอ้ย
ตายรัวๆเขาเริ่มเข้าใกล้มาเรื่อยๆแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เราสนิมผีของพวกเราจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ย
สนิมน้อย
ผีสนิมเอ้ย
มันจะโดนคายแล้ว
เออเออโดนใคร
โอ้ยคายแท็กแน่ๆเลยอ่าโดนคาย
โอ้โดนโดน ใครเราแล้ว
เอาคายแท็กคายระเบิดกลายเป็นผีจระแบดแน่ๆเลย
โอ้ โอ้
อ่าอ๋อไข่ลาวแล้วอ่าอ่า
โอ้ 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 เอ้ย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 
มีแววมีแววมีแวว
มีแววชนะมีแววชนะ
แอปเปิลเยอะมาก
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยชนะเอาชนะโอ้ยชนะได้ไงวะ
อู้ไข่เกือบแตก
โอ้โหสปิตตี้นี่คือพลังแห่งการสแปมนี่นะ
เกือบกลายเป็นผีเตือนระเบิดเข้าโรงพยาบาลละ
เออหิวหิวหิวหน่อยหิวหน่อย
ผีเตือนระเบิด
เออโชคดีเรามีใจกันโนโตเซโตโตเซลัส
อันนั้นมันเวอร์ชันเสียตา
ใช่อันนี้คือเวอร์ชันที่ร่างเด็กนะก่อนมันชื่อว่าจูเนียร์เราไปดูมา
น้องมีขนไก่ด้วย แสดงว่าน้องเป็นเอ่อลูกผสม
เด็ก ลูกผสมระหว่างตูดกับตูด
ไม่ระหว่างไก่กับเป็ด กลายเป็นกิจ
อีอยู่เก็บ โอ้ยชนะเหรอเนี่ยโอ้ย
ชนะได้ไงวะ หมีบอกว่าอุ้ยจะไม่เห็นแพ้
การ์ตูนนางมันร้ายที่เออในตัวตัวเออตะนางมันร้ายในการ์ตูนในในใน
เออรวมร่าง
ในในในซีรีส์สักเรื่องที่แบบเวลาเห็นนางเอกได้ดีก็จะจะโมโห
ใช้ท่าพิเศษ ตีวางครับ
จะกระจิ้งจกซ่อนมาร โอ้
เออดม
ปึ๊บอ๋อสีอ๋อนี่ก็คือหัวเขาแล้วอ๋อ
อันนี้คือหน้ากากนะครับ
ขอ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 
หน้ากากแบบใด
โอ้แบบแบบเลยแล้วเมื่อไหร่โฆษณาได้จบเนี่ยมันไม่มีวิธีตอนนั้นวิธีปิด
เออ มีต้องเล่นแบบปิดตา
มันมีวิธีปิดปิดโฆษ
มีเล่นแบบปิดตา
เราบอกให้ปิดโฆษณามันปิดตาเรา
มีวิธีเล่นแบบปิดตา มีต้องเล่นแบบปิดตา
เหม็นมากเลย
กินเหมือนหมีเลยใช่ไหม
ใช่กลิ่นเหมือนขี้เลย
ถ้ารู้เป็นหมีหรือเหมือนขี้
มันเหมือนขี้
เหมือนขี้ของหมี
ขี้หมีอ๋อ
อิวมันจะลงได้ไหมเนี่ย
ลงได้เอ้ยเรา
รีคู่อีกแล้วรีคู่
ลูก
ยี่เออรีตก
โอ้อาตายแล้วเอือโอ้โอ้เที่ยงสามเอ็ดเองเหรอเนี่ย
อย่าเล่นมุกรีคู่ได้ไหม
ลูก
เดี๋ยวคนดูจะรีคู่แตก
สิบแต่ที่สิบแปดใช่ไหมอ้าว กดโอ้มันด่านพิเศษเหรอ
วิเศษ
ด่านพิเศษ
Shooting Time
เราก็บอกไปอยู่ว่าด่านพิเศษ อ้าตาย
อ๋อ
ไอ้ โอ๊ย
ลองโยนแบบนี้สิหมีจะโยนได้ไหม
เอ้ยเราจะไม่เห็น เอ้ย ไอ้ เพื่อตุ้ม
เปิดหมดเกือบเป็นใบ
เออ ตุ้ม ตุ้ม
หรือกลับไป Pirates of the Caribbean
อันนี้ด่านนี้ไม่เกี่ยวกับซีรีส์เลยนะจะบอกให้
เป็นด่านที่อยู่ก็โผล่มา
เออ ใช่เรางงๆด้วย เรากลายเป็น Pirate of the Caribbean
โอ้ไม่นะตาข้างมีสูญเสียตาไป
อ๋อ โอ้ปลามีรอยน้ำลายด้วย เสียวแล้วก็อุบาทมาก
ขอให้โดนหมอตำแย
ลูกี้ ไม่ต้องกลัวหรอกกระสุนเราแรง
ขอให้โดนหมอตำแยอ้า
อืม เอาชนะเฉย
โยนซ้ำศพ
ไอ้ด่านนี้ไม่เกี่ยวเลยมันไงวะเนี่ย ฮะ มาจากไหนสปิตตี้เรานี่คือแบบเกือบตายรอบหนึ่งโชคดีที่เราเอาไข่มาไม่งั้นไข่แตก
มาสับ เดี๋ยวหมี มันต้อง นิฟตี้ต้องเรียกว่าน้อง big eyes ไม่ใช่เหรอ
เออน้อง big eyes เลย
หวัดดีคุณบิ๊กเฮด เดฟนี่ได้กล่าวไว้
บิ๊กเฮด หัวใหญ่ โอ้ย
อีกแล้วเหรอ
หัวใหญ่
ทำไมต้องไป
หัว
ฮาฟูเหรอ
หัวสระอาบอใบไม้
ฮาฟูเหรอ
ตาย ลูกอะไรก็ตายอ้าวจะตาย จะฆ่ามันตายแน่วันนี้
หมีจะรีฮัมทำไม
หวาดมากเลยกอลี
หลีฮัม หลีฮัม
โอ้เราได้เจ็ดล้านแปดแสนบาทแล้ว
เออแกบังอาจหลีฮัม
ก็ใจเย็นอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
ไม่ด่านนี้มัน
ชีวิตล้วนมีอุปสรรค
เอ้ยแต่ด่านนี้มันนิ่งใช่ไหม ด่านนี้มัน โอเคสปิตตี้ตัวเดียวสปิตตี้แบกทั้งเกมเชื่อเราไหม โอ้วันนี้คนป่าน่าสงสารที่กำลังจะตายในไม่ช้า เจอกับ
เพราะว่ากำลังจะโดนอบกรอบและหยอกเกลือ
หยดเกลืออ่าคนป่ามาเยอะจังเลยเนี่ย
ปกติไม่ใช่เหรอ
มาถึงถ้าเจอสปิตตี้อ่ะ
ปกติ
ดูดิถ้าเอาจูเขาแบบมาต่อกันทั้งหมดเนี้ยสูงสปิตตี้สามสิบเท่า
หมี รู้ไหมทำไมมันดูเยอะ
อืม
เพราะว่ามันไม่เพราะว่าเราไม่มีตัวละครที่มันวันฮิตไง
ไม่สปิตตี้ระวังฮิคิว
เหรอ
ใช่
แล้วทำไมน้องโดนฮิตคิวอะ
น้องยังไม่ตายเลยเออฮิวฮิวฮิวน้องตายของน้องก่อนน้องจะตายรีบฮิวรีบฮิว กระสุนฮิวมาแล้วอ้าว
กระสุนหายสับสูญไปไหน
กระสุนอ่ะ
อย่าบอกนะมันไหลลงตรงนั้นอะ
เออไหลลงเลย
โอ้ยข้อเข่าเสื่อมอีกแล้วนกพวกเรา
มาแล้วตื่นดึง
แฟลปปี้เป็นอะไรข้อเข่าเสื่อม
เราเราไม่ได้เปิดสายลุงเนี่ยลืมเปิดเลย
นั่นไงว่าละ
เอ้ยไม่เกณฑ์ห้ามโกงเราต้อง
ข้อเข่าเส
เราต้องห้ามเปิดเอ้ยเราลืมเลยเราต้องห้ามเปิดนี่หว่า
ื่อม
ก่อน อ้าวจะตายแล้ว
มันกินคอหมี
อ้าวจะตายแล้ว
เอกิโดราก็คงคุกหูวางแผนอะไรจะกินคอหมีเพราะคอหมีเหม็นเกินไป เรื่องนี้ก็ส่วนผสมกับเต้าเจี้ยวทะเลแล้วก็
อุบาทมากยังยังกับว่าคอเราเหมือนกับเออสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่ากะปิปลาร้าทะเล
เพื่อปีปะหมามะพร้าว
ทะเล
อาบิบาบิบาอาบิ
แล้วปัญหาคือเราเปิดซาวท็อป
อืมเปิดโต๊ะ
เออไม่ใช่หรอก ทำแอนหมาขี้
ยูภาคอีสานใช่ไหม อ่า
ลิขสิทธิ์กินหัวอาลงดูต่อโอ้
อะไรดอกเออนี่โดนตีเออ
โอ้เจ็บ
โดนเตะแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเอ้ย
โอ้ยมาหาทัฟเฟิลด้วยเห็ดทัฟเฟิล ทัฟฟันนี่
ทำไมหมาต้องหาทรัฟเฟิลทรัฟเฟิลไม่ได้อยู่ในดินไม่ใช่
มันอยู่ในดิน
หมายถึงทรัฟเฟิลในเอ่อ
เออไม่ไม่ไม่ดีไม่ดี
นางติดผีบินแล้วก็มีเอ่อหมวกเห็ดขนาดใหญ่
ล่า ล่าสุดนางเป็นไข้ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมาลาเรียกินหัว
อะไรจะกินนางโดนอะไรกัดอ่ะนางโดนงูดาวกัดเหรอ เอ้ยไม่ได้นี่หว่าโอ้ลืมเกือบแล้วไงเกือบแล้วไงเมื่อกี้ เออเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะมันเป็นแค่การ์ตูนติดลิขสิทธิ์เฉยๆ คงไม่ต้องสนใจมันหรอก ก่อนไหวไหมเนี่ย เออไหวแหละ เอาเจ็บ
รีบเข้าไปก็ตีหนกหมี
อุ้ยเราเจอ
แล้วหมีก็กลายเป็นผีหนกระเบิด
พุ่ม พุ่มไม้ไม้สจอรอหันกลันจอเรายิงพุ่มไม้ได้ไหม
เดี๋ยวมันกระสุนฮิวไม่ใช่เหรอ นี่นะ
เออ
โดนพื้น
<laughs> ตัวมันโดนอยู่ตัวมันอยู่
ทารุ
ฮารุอ่ะอ่ะอ่ะฮารุ
ทารุ
มันไม่ฮารุเราบอกให้
ทะลุเข้าไปในหัวใจของเธอ
ไม่ไม่ฮารุอ่ะ
ทะลุเข้าไปในหัวใจของเธอ
นี่แน่
ทะลุลงพื้นไง
โอ้เจอของดีอ่ะ เร็วฮิวของดีเอา
เออ
นี่ข้อเสียของการเปิดมาเจอของดีนะทุกคน โอ้นั่นมันนั่นมันคนบ้าซื้อเกาะนี่นะ
เร็ว eat this
เออ ถ้าเราจะเดินเสาน่าจะแพ้นะ ดูดูของเรามีดิ
ผักฟอบทอปิก้า
<laughs> โอ้เลยบอยตายพร้อมกันเดบูงู
อ่า เออ อ้าวผักฟอบทอปิก้าหาย ผักฟอบทอปิ
ส่วนส่วนส่วนน้ำ ตีตี
เกิดได้ สวนน้ำปีดซีปาร์ค
เออส่วน
เปิดให้บริการแล้ววันนี้
ส่วนน้ำ
อ่า
ส่วนส่วนน้ำตูดตูดล้าง ส่วนน้ำเออหวานมากส่วน
ตูดตูดพาร์คล้าง
เออตูดตูดพักล้าง หวานมากใครเข้าส่วนน้ำนี้อ่ะถือว่าเป็นลูกค้า วี ไอ พี วี ไอ พี
ใครเข้าแสดงว่าเป็นผีบ้า
ปัญหา
หรือไม่ก็คนเมายาข้างถนน
ใครจะเข้าส่วนน้ำตูดตูดพักก็ไม่รู้ ทางที่รู้ YouTube ไม่ชอบยังรู้
ส่วนน้ำฟลอปชอปปิก้าพาร์ค
เป็นส่วนน้ำที่บัตร
จากเออเหล่ากลุ่มฟลอปทั้งหลายร่วมมือกันประดิษฐ์ออกมาจนมีผีฟลอปกูกูเข้ามาหลอบหลอน
แล้วก็เราอุบาทที่สุดเอ้ยมัน
กูกู
เราไม่อยากจะบูชา
หรือผีเติร์ดระเบิด
แต่ระเบิดเลย
ในตำนานอ่า โยนใส่ออกซิเจนนี่แหละ
โอ้ย
ออกซิเจนบอกฉันผิดอะไร
โอ้ย อย่าแพ้นะรอบเนี้ยแพ้ที่ท้องเลยนะ อย่าแพ้นะอย่าแพ้นะ สักพักบอกว่าแพ้สักพัก
ผีฟลอปกูกูหรือผีเติร์ดระเบิด รู้จักกันในนามของผีฟลอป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 
เออหิว
อือ
ชนะเถอะยังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วแหละการการสปริงสแปมแฟปปี้อย่างเงี้ย แค่เราสี่ยังไงก็ต้องชนะขอแค่เรามีความเร็วในการกดมากพอ ใช่เรา
อ่า
โอ้ย
อ่าส่วนน้ำซีพัก หมีมันต้องพุซี่แคทแมวน้อยพัก
โอ้โห
ส่วนน้ำแมวน้อยเออ
เสือต้องแมวน้อย โดนแน่
ส่วนน้ำแมวน้อยเพิร์ด้พิมพ์ผิดใช่ไหมลืมลืมใส่ใช่ไหม
โอ ใช่
ลืมใส่
เดี๋ยว
พุซี่แคทพาร์คต่างหาก
เพื่อนเอามันไปอีกแล้วฆ่ามันตายแน่
จบการรีวิวก่อนไหม
ไม่อย่าเพิ่งเสียงมันเสียงมันในในไม่แพ้เลย
อ่าเพสโตเออไม่ใช่
แต่ขั้นแรกคือมันไอ้ไอ้พี่พวกบาดมากเลยอะ
มันก็แค่พุซี่แคทพาเองส่วนน้ำแมวน้อยอะ
เออ
ส่วนน้ำแมวน้อยเพิร์ดแค่แบบลืมใส่
เออ โอ้ย
ลืมตัวมันลืมตัวเป็นชาวฟลอปก็ลำบากงี้แหละ
เออเราออกไปข้างนอกเถอะแล้วว่ารู้สึกอยู่ข้างในนี่ไม่ดีเลย
ชาวฟลอป เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่เป็นไรแล้วนะก่อน
เพราะว่าเราจะกลายเป็นผีฟลอปโชปิก้า
ไปออกไปข้างนอกเถอะ
ผีฟลอปกูกูหรือผีเติร์ดระเบิด
ไปก่อนไปข้างนอกกัน
เดี๋ยวเราอันนี้ไปเก็บก่อน
เรื่องนี้ให้เพื่อนพิมพ์มาอีกทีนี่คือบ้านระเบิดแน่นอน เราฆ่ามันตายถ้ามันมาถึงบ้านเราฆ่ามันตายแน่ มันกล้าพิมพ์เออคำคำหยาบและคำไม่สุภาพของคำว่าแมวน้อย เออต่อไปด่านที่เท่าไหร่นะเนี่ย โอ้ ด่านที่เท่าไหร่ด่านที่ยี่สิบใช่ไหม ของฟีท็อปท็อปปิก้าเอ้ยท็อปท็อปปิก้าด้วยนะ ท็อปกูกูกู สีตูนระเบิดแต่ระเบิดเอ๊ะ ฮะ ไอ้เพิร์ดเลิกส่งมาสิมันถามว่าไง
พูดชื่อแคทพายอีกแล้วเหรอ
ไม่มันพูดคำว่าไง ไม่เราเล่นเราเล่นด่านซ้ำนี่หว่าเออช่างมันเถอะ เราเล่นด่านซ้ำ
หมีรอนี้จบแล้วไปตอบแคทเพิร์ดก่อนไหม
เออเรารอเรารอฟิตตี้แพ้ก่อน
จบรอด่านนี้จบก่อนก็ได้
ละได้
เดี๋ยวมันจะยาวเกิน
งั้นเราตัด อี พี สามนะ
อืม
โอ้โหทำไมทำไมอีเวนต์แป๊บปี้โคตรยาวเลย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูปลาก่อน
ไม่เดี๋ยวเรารอเล่นไอ้นี่ด่านนี้จบก่อนโลกนี้จบ แล้วค่อยตอบจะได้เพิร์ด
เขาไม่ตอบเลย
งั้นก็ต้องต่อ อี พี สามนะ
อืม ก็เดี๋ยวมันยาวเกิน
ใช่มันยาวเกินแน่ โอ้ไม่เราไม่ชอบปิงเลยมันดูดเลือดเรา มันดูดเราด้วย
จริงแล้วคนคนหนึ่งของก็ฉลาดไม่ได้
เราควรไปที่ไหนดีเนี่ยที่มันเย็นๆแล้วมันก็ไม่มีคน
ปลาที่เป็นเรื่องนี้ยาก
อิว อืมฮิวเต็ม
มีคิดสภาพดูถ้าเราบอกว่าปลาปลาที่พวกเราเลี้ยงคือปลานิลแล้วตอนมันโตมามันจะอยู่ในนั้นได้พอไหม
มันพออยู่แล้วแหละแค่ว่าแค่ว่าเราเกลียดปลานิลเอ้ยไม่สิเดี๋ยวป้าแกก็ปล่อยปลาช่อนแล้วแหละ
อ๋อป้าเราจะจับมันโซยใช่ไหม
ไม่ใช่แค่ให้ปลาช่อนซวยมันเฉยๆใช่ไม่ปลาช่อนมันคือปลาเป็นจะฆ่าสังหารมันจะฆ่าปลาทุกตัวที่มันเห็น
เอามันไปทอด ช่วยกันเองเหรอ ปลานิลหรือเปล่า
ใช่มันฆ่าปลาทุกตัวเลย
ไขควงศักดิ์สิทธิ์
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าฆ่าเราอย่าฆ่าเรา
มันคือไขควงลาลิเจนเส้นสลับกุใจนะ
เลิกร้องไอ้นี่แล้วมันคือคาถาบูชาพระแม่กวนกวนติเอ้ย
แต่พระแม่เขาคอบิก้าก็เป็นหนึ่งในเอ่อกลุ่มเอ่อ
The Legend
เทวทูตของพระเจ้าใหญ่นะหมี
The Legend The Legend of
เข้าใจไหมเนี่ย
เขาจะอยู่เอาชนะเหรอเนี่ย โอเคต่อ
ผิด
อี พี สามเลย